ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
อืม มะนาว มะนาวเปลี่ยนสี มะเขือมะเขือเทศเปลี่ยนสีทันที
ซื้อส้มมาจากตลาด มาคั้นเอาน้ำแช่ใส่ ขวด คั้นเอาน้ำใส่ขวดครับทำเป็นน้ำผลไม้คั้นน้ำส้มคั้น ทำเองกินเองนักเลงพอ
ใส่ไม่ได้ ส้มมันใหญ่
บีบลงคักๆ
ถ้าเค็มก็เค็มจริง
หลังปากลูกเล็กไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนลูกอันก่อน
ๆเอาก็ลูกนั้นมันดูมันใหญ่อยู่แล้วไม่ไป
เอาเหรอ แล้วอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ
ฮะ
แล้วอีกครึ่งหนึ่งของลูกนั้น
เอาก็เขาก็ตัดออกหมดแล้วไงไม่ใช่แกบีบใส่ไปแล้ว
อื้อหือ
บีบแรงๆ
เปลือกแข็ง
ไม่ได้มีแรงเลยแกเรื่อง เขาให้เขาถึงได้งานให้กำลังแกไง แกจะได้แข็งแรง
ปาดทำไม
แกปาดเดี๋ยวร้อยแกหมดแล้วเดี๋ยวค่อยปาด ช้าจริง
ไม่
ฮ่าเททิ้งทำไมจริง